สวัสดีครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
อันนี้เอาเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสาม
หนึ่งสองสามสวัสดีครั
หนึ่งสองสามสวัสดีคร บั
บ
เออเวลาน้อยเข้าเรื่องเลยละกันที่เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้
ครับ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิยังไงคะคุณ
ฮ่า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 นี่เราบอกไปเลยเราเป็นคนซื้อให้พี่อ่ะ
เออ
เอออะไรนะอ๋อหมายถึงแหวนใช่ไหม
ใช่คือ
ก็คือผมมาเห็นตั้งแต่งานบอลบอลที่ประกาศตามหาแหวนหายนะครับคือแหวนเขาหายประมาณ1 เดือนกว่าๆเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันไม่ได้เราใส่แหวนคนเดียวแล้วมันโอ๊ยมันแปลกๆเพราะว่ามันแหวนนี่มันมี meaning กับพวกเรามากๆทั้งสองคนมันไม่ใช่แค่แหวนที่แบบใส่แบบเอาคอนเทนต์หรือว่าอะไรแต่มันมีความหมายกับพวกเราจริงๆเหมือนที่พี่อู๋บอกอยากให้เหมือนแหวนนี้เวลาไปทำงานอยากให้เหมือนเราอยู่ข้างๆกัน
เอ้
แล้วรู้สึกงานที่ผมไปก็คืองาน
ย
Final EP ที่เพิ่งจัดกันไปในวันที่ 8 นะครับผมสิงหาคมก็เฮ้ยไม่ได้แล้วเราไปขึ้นงานใหญ่เราอยากให้พี่เขาใส่แหวนคู่กับเราเราก็เลย วันนั้นเราไปทำงานกันแล้วเราก็โอเคแบบ
คุณเนียนมากนะ
เออพูดเนียน
เพราะว่าวันนั้นน่ะเราเจอกันทั้งวันแล้วเขาก็มีเวลาแยกตัวออกไปจริงเราบอกว่าขอไปด้วยได้ป่ะขอไปด้วยได้ป่ะ
ๆแป๊บเดียว เออแต่ผมบอกเอ้ยผมขอกลับห้องก่อนง่วงนอนอะไรอย่าง
แต่ว่า
อ่า
เงี้ยขอกลับไปหลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเออเดี๋ยวเขาไปกินข้าวเขาหิวข้าว
เออ
เดี๋ยวนี้เราการแสดงเราเก่งนะ
โอ้ยก็เราตั้งใจไงเออได้เราตั้งใจ
ผมก็ว่าอะไรให้ผมซับหน้ามันหน้าผมก็ไม่ได้มันนะผมก็เลยแบบไม่รู้เรื่องอะไร
เออ
เออ
ผมก็เลยตั้งใจไปเลือกแล้วก็แบบ มันเหมาะกับเขามากๆเลยครับผมรู้สึกว่าเออพออยู่บนมือเขาเนี่ยไซส์มันพอดี
ยก
นี่คือไซส์มันพอดีเลยนะครับพอดีปะ
พอดี
ไม่คับไม่หลวมแล้วก็ไม่หลุดแน่นอน
เรารู้ได้ไงอ่ะ เรารู้ได้ไงว่าเขาไซส์อะไร
คือนิ้วเราใกล้ๆกัน
คือผมจำ รายละเอียด ใช่ผมจำรายละเอียดได้ตอนที่เขามาหลอกถามผมตอนที่บอกเออเดี๋ยวมีแฟนคลับจะซื้อแหวนให้แล้วให้ผมวัดไปผมก็เออไซส์ประมาณนี้แต่ผมอะจำได้ว่าพี่เขาเนี่ยจะแหวนนิ้วเขาจะใหญ่กว่าผมนิดเดียวผมก็เลยเออวัดไซส์กะแล้วก็เป๊ะเลย
เออ
แล้วก็มีพอดีนะมีแค่วงนี้วงเดียวที่แบบเป็นไซส์นี้
อ๋อ
เพราะว่าวงอื่นไม่ใส่ไม่ได้แน่นอนแล้วก็ใหญ่ไม่ใหญ่ก็เล็กแล้วก็เขาได้ใส่พอดีแล้วก็ได้ไปเซอร์ไพรส์เขาด้วย
เออ
มีแฟนคลับแซวกันบอกว่าเหมือนเอามุกพิซาน
เออ
มาก่อนแบบเหมือนเรื่องจริงกับในละครในซีรีส์อ่ะเกิดขึ้นกันไม่เกิน 30 นาที
อ่าใช่ ใช่ แล้วเราตั้งใจแบบนั้นไหมตั้งใจแบบนั้นไหม
คือ เราก็ตั้งใจแบบนั้นเราก็โทรไปหาพี่ทีมงานพี่ผมว่าพี่ต้าอู่เขารู้ทันแน่เลยว่ะผมแบบโปะมาหลายอันแล้ว ครั้งนี้อ่ะ
คือเขาใช่ว่าขบวนการผมว่าแล้วไปไปไปเปิดแล้วเปิดเอ้ยเดี๋ยวค่อยซับหน้าเอ้ย
คือ
แปลกๆวะ
รู้กันหมดทุกคนยกเว้นพี่อู๋เพราะว่าวันนั้นอ่ะเราต้องเข้าไปรายการแฉ
ใช่วันนั้นต้องทำหลายอย่างมากผมก็เลยแบบเป็นวันที่ผมมันไม่ได้เผื่อใจไว้ว่ามีอะไร
ทำหลายอย่าง
อ่า
เออแล้ว
แต่ว่า
รู้หมดยันแบบทีมงานแล้วก็ผู้บริหารของโอเพนเลย
เออ
แล้วเป็นคนเดินถือมาให้เองจังหวะทุกอย่างคือแบบลงตัวมากแล้วตอนไลฟ์พอดีแล้วพอปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็เอาแหวนเนี่ย
ยังไงนะยังไงนะ
เอาแหวนอะซับอย่างนี้แหวนเนี่ยโดนหน้าผากเขานะแต่เขาไม่รู้ตัว
ไม่รู้มันนิ่มเว้ย
มันนิ่มจริงเหรอ
ใช่ทิชชู่มันนิ่มไงพี่ไม่รู้ตัว
เออแล้วเสร็จทีนี้ปุ๊บก็ให้เขาจะซับเองสักพักแหวนมันร่วง ตอนแรกอยากตั้งใจให้เขาเปิดแบบนี้ แล้วพอเขาเห็น
อ๋อจะกะจะให้แบบจับปุ๊บอุ๊ย
เออ ก็เหมือนที่คุณใช้คุณวาดไงผมก็เลยมาใช้บ้าง
แต่คือพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วแต่เซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์มาก
แต่พี่อู๋ไม่รู้จริง หน้าเขาแบบตกใจจริงแล้วผมได้เห็นน้ำตาเขา
นี่ไงเนี่ยที่อยากจะรู้ว่ายังไงคะคุณความรู้สึกมันทำไม
น้ำตาไหล
มันยังไงคะ
มันก็ดีใจ
เออ
มันก็เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ คือจะบอกว่าไงดีอ่ะแบบว่าเรามันเป็นสิ่งที่รู้ว่าอยากทำให้แล้วก็ตั้งใจทำให้
อืม
มันก็ดีใจอ่ะมันก็ตื้นตันมันแค่รู้สึกว่าเออ ใคร ในชีวิตทุกคนก็ไม่ได้มีใครมาให้ของอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
เออ
ขิงเหรอ
ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิงแต่ว่าผมเองก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าเออน้องจะตั้งใจเซอร์ไพรส์ขนาดนี้คือน้องก็ซื้อของให้หลายอย่างแล้วแหละแต่ว่าครั้งนี้เป็นการเซอร์ไพรส์ที่น้องดูลงทุนมาก
อืม อืมลงทุน
เราก็เลยรู้สึกว่าเออซาบซึ้งไปกับเรื่องนี้จริงๆคือเราเห็นจากครั้งแรกที่วิ่งไปวิ่งมาหยิบกล่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วเราก็รู้ทันอ่ะแต่
เตรียมตัวเยอะ
เออ
ครั้งนี้คือเขาเนียนมากแล้วมัน
เนียน
ผมว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยโดนเซอร์ไพรส์ได้สำเร็จ
อ่าเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้ว
พอเวลาโดนเซอร์ไพรส์สำเร็จมาเลยรู้สึกว่า
เออมัน complete อ่ะ
อ้าวอ้าวมัน complete มัน complete
มัน complete จริง
ก็เลยมีน้ำตา
ครับ
ๆอืม
ชอบไหมคะชอบไหมคะโดนเซอร์ไพรส์แบบนี้
ชอบครับชอบจริงๆชอบโดนเซอร์ไพรส์มาก
เขาชอบมากเอาจริงๆนะทุกคนแบบพี่อู๋เป็นคนที่ชอบโดนเซอร์ไพรส์สุดๆแล้วแบบเซอร์ไพรส์ต้องเนียนมากๆแล้วโอ้โหถ้าเซอร์ไพรส์ complete มันก็จะแบบทุกคน
จะเป็นอย่างนี
ใช่ผมชอบ้การที่เซอร์ไพรส์
เห็น
complete มันยากนะอันนี้แทบจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะ
ที่ทำสำเร็จเหรอ
ใช่เพื่อนจะเซอร์ไพรส์
นี่เขาใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรยังไงเออ
คือผมมาตั้งใจไว้สักพักนึงแล้วแต่ว่าด้วยเวลาด้วยหลายๆอย่างมันทำให้เรามันแบบ ไม่มีโอกาสได้ไปซื้อให้เขาหรือว่า เราไม่รู้จะให้ตอนไหนรู้สึกว่านี่คือจังหวะที่ดีที่สุดแล้วมันใกล้วันที่พิเศษที่สุดด้วย แล้วก็คนที่ให้ก็คือเป็นคนที่สำคัญที่สุดด้วย เออมันก็เลยนิดนึงนิดนึงคือผมมาไปทำงานเสร็จมันมีเวลาพักน้อยมากผมอะลงทุนขับจากอีกที่หนึ่งเพื่อเข้าเมืองมาซื้อแหวนโดยเฉพาะ
ดูทางดูทำหน้า
แล้วรถติดมากรถติดมากแล้วผมแบบโอเคยอมฝ่ารถติดไม่กินข้าวผมหิวข้าวมาก ไปซื้อแหวนให้เขาก่อนกลัวไปเดี๋ยวไม่ทัน นี่ลงทุนทั้ง
เรา
เวลาแล้วก็
เออ
ให้เขาเลย
อันนี้บอกเขาหรือว่าเพิ่งมาบอกไหมว่าตั้งใจขนาดนี้ไม่ได้กินข้าวด้วยฝ่ารถติดด้วย
ไม่บอก
ผมรู้แล้วรู้ตั้งแต่เขาทำเล่ามันก็เลยแบบมันก็เลยซึ้งไง
เออ เอ้
พอไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าเขาต้องเตรียมตัวขนาดไหนผมถึงบอกว่าเขาลงทุนขนาดนี้เออ
ย เออ
ด้วยเพราะอะไรนะเพราะว่าอะไรนะ เพราะอะไรถึงทำกันขนาดนี้นะ
เอ้ามันก็ต้องรักสิครับถูกไหม ไม่มันอันนี้จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่
ไม่แต่ว่ามันอยู่กันมาแล้วมันเป็น คือเราก็รักเขาแล้วเราก็สัมผัสได้ว่า มันเหมือนกับอย่างที่ผมเคยบอกว่าบนโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจผมเท่าเขาแล้วแหละ
อ่า
แม้แต่ตัวเขาเองผมก็ว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเท่าผมแล้ว
ดีใจครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ดีใจ
ดีใจที่ทำเขาร้องไห้
เออ เออ
มันรู้สึกว่าเออว่ะมันซาบซึ้งมันรู้สึกว่าอันนี้เป็นการที่เซอร์ไพรส์เรารู้สึก complete จริงๆแล้วเราเข้าใจถึงความสุขของการให้ว่าแบบเราไม่คิดอะไรเลยเรื่องแบบของมูลค่าหรือว่าของสิ่งอะไรเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเขามีความสุข
สงสัยรอบหน้าได้แพงกว่านี้แน่เลย
ระหว่างแค่นี้นี่ทุกคนไม่ใช่เงินนะครับทองคำขาว
เออ
ทองคำขาวบริสุทธิ์
เออ
เพชรก็บริสุทธิ์เหมือนกับจิตใจที่บริสุทธิ์ ให้พี่คนเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ประเด็นคือเขาก็โชว์คนแทบแบบทั้งประเทศเลยนะเขาโชว์แบบเออยังไงเราเห็น
แฟนคลับขอเอาจริงผมไม่ได้เห่อขนาดนั้นนะ แฟนคลับขอบอกว่าน้องต้าห์อู๋โชว์แหวนหน่อยใช่ผมก็โชว์ไปตามคำสั่งของสิ่งที่แฟนคลับอยากดู
แต่คลิปที่ออกมามันดูไม่ใช่เป็นแบบนั้น หรือเปล่า
ก็อยากโชว์เราก็เล่นให้แบบ
แล้วพอเราเห็นว่าเขาโชว์ขนาดนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
เรารู้สึก
เห็นคลิปใช่ไหมคะ
เห็นคลิปครับเราเอาจริงคนให้อ่ะเวลาเราให้ของใครแล้วเขารู้สึกว่าเขา appreciate กับมันแล้วเขาแบบมีความสุขกับสิ่งที่เราให้อ่ะมันมีความสุขมากๆจริงๆนะพี่มันได้เห็นเขาใส่แบบมันเหมาะสมกับเขาอ่ะ แล้วมันแบบกระพริบกระพริบยิ่งนาฬิกาที่ผมให้เขาอ่ะเขาใส่บ่อยมากจากเป็นคนที่ไม่ใส่นาฬิกา
เออ เขา อวดทุกอย่างเลย
คือเอาจริงๆของที่ผมซื้อให้เขาทุกอย่างคือมันเหมาะกับเขาหมดอยู่แล้ว
เออ ได้ขอบคุณ
คือไม่ว่าจะเนี่ยอ๋อไม่ได้ใส่มาวันนี้แต่ว่าคือมันเหมาะจริงๆมัน
เขากลัวอย่างอื่นมาแย่งซีนวันนี้เขาอยากให้ซีนแหวก
แต่นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจเลือกให้เขา
เออ เอ๊ะไม่แน่ใจว่าพี่ได้แบบขอบคุณน้องอะไรยังไงบ้างอะไร
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วเรียบร้อยก็
เออ
พูดไปหมดแล้ว
พูดหมดแล้วเขาไม่อยากพูดตรงนี้เดี๋ยวมันเขินเกิน
ใช่ ใช่ ทำไมไม่มีอะไรทุกคนปกติ
อ่ะโอเค อ่ะ
สรังเงโย
ฝากงานของเราหน่อยดีกว่าฝากเราสองคนหน่อย
ครับ ครับก็ฝากงานของพวกเราก็ซีรีส์ของพวกเราเพิ่งจบไปกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปีก็เพิ่งจบกันไปสดๆร้อนๆวันที่
Century of Love นะครับปัญหารักร้อยปี
8 สิงหาคมที่ผ่านมาคือได้ผลตอบรับดีมากก็ใครที่อยากดูนะครับผมเพิ่งมาตามพวกเรา2คนไปดูย้อนหลังได้ทาง
ใช่ครับ
Netflix นะครับ
ครับก็เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งหลายๆจุดนะที่ทำให้หลายๆคนได้แบบว่าเปิดใจเข้ามาดูเรื่องราวของความรักเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้มันมีความรักที่มันแบบว่าหลากหลายรูปแบบมากเลยผมหวังว่า ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะคอยผลักดันแล้วกันนะครับเรื่องความเปิดกว้างของความรักทางเพศแล้วกันแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากงานนี้ด้วยนะครับผมนี่
นี่
Chicken Dance Max ไก่ทอดนะครับการร่วมงานกันระหว่างต้าห์อู๋ออฟโรดกับแม็กไทยครับ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าพวกเรามีผลงานอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ทาง Open Label นะครับ
ครับ
แต่เรื่องนี้ก็คือทุกคนชมคุณว่าคุณแบบว่าเล่นดีมากกัน
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆยังไงฝากเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับฝากติดตาม
5 4 3 2 1แต่ว่าปีนี้ยังไม่จบแค่นี้ด้วยกระแสตอบรับที่ดี
ใช่ ใช่
เราก็เลยมีแฟนมีตหลากหลายประเทศเลย
ใช่เรียกได้ว่า World Tour ย่อมๆ
ใช่แอบบอกกระซิบนิดนึงว่าหลังจากวันที่เราประกาศไปมีเพิ่มมาก็คือที่เวียดนาม
ตอนนี้มีฮ่องกง
ฮ่องกง
มาเก๊า
มาเก๊าเวียดนาม
เวียดนามเกาหลี
เกาหลี
แล้วก็ปีหน้า
อเมริกา
อเมริกาแล้วก็เซา
แล้วก็เรา
ท์อเมริกา
เซาท์อเมริกา ฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์นะครับ ไปแล้วฟิลิปปินส์
Cambodia อ๋อ
รอ Cambodia
Cambodia ด้วยใช่ครับ แล้วก็มีอีกที่ยังไม่ประกาศ
มีที่ยังไม่ประกาศเดี๋ยวผมจะไปประเทศไหนผมจะร้องเพลงประเทศนั้น
เฮ้
ขอบคุณนะคะ
ย
โอเคค่ะ
สบายนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
หนึ่งสอง
30 วิค่ะ
ได้ผมแล้วครับนะคะหนึ่งสองสาม ขอโชว์แหวนนิดนึงค่ะ
เข้าไปค่ะ
ถ่ายแบบไม่ค่อยเนียนเลย ฝั่งนี้ด้วยค่ะ อ่ะไล่จากฝั่งขวามาเลยลูกฝั่งขวามา
ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3
โอเค โอเค
โอเคค่ะ
ได้มาเลยลูก
ได้มาเลยค่ะตรงกลางค่ะ
อ่ะตรงกลางค่ะตรงกลางค่ะ
หนึ่งตรงกลางหนึ่งสองสาม
ตรงกลางก่อนลูก
ฮ่าฮ่า
โอเคฝั่งซ้ายค่ะฝั่งซ้าย
ซ้ายนะครับ
โอเคซ้ายค่ะซ้าย
ฝั่งซ้ายค่ะ
ซ้าย
โอเคค่ะครบนะคะขอบคุณค่ะ
1 2 3เอาแหวนมา